สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ ไอ้ไหลเดอะสตาร์เนี่ยมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆตามดีกรีที่อยู่ในสายเลือดของไอ้ไหลค่ะ เดี๋ยวไปดูไลฟ์ของมันตอนเช้ามีตอนหนึ่งพูดถึงอะไรที่บิดเบือนเป็นอย่างยิ่งและเป็นการบิดเบือนที่มาตั้งแต่แม่ยันลูกกำมะลอค่ะ
พอผมออกมาพอศาลตัดสินเสร็จปั๊บออกมา ถล่ม รู้ด่าอะไรกันคือมาโอ้ไอ้น้องเลวมึงไม่เข้าข้างผู้สูญเสียอย่างนั้นอย่างนี้ระเบิดเถิดเทิง
ดิฉันอยากตั้งคำถามอย่างนี้นะคะว่าผู้ชายคนนี้ทั้งชีวิตเคยพูดอะไรที่เป็นความจริงล้วนๆโดยไม่มีการบิดเบือนบ้างไหมคะ ต้องถามอย่างนี้จริงๆค่ะเหมือนคล้ายๆจะเป็นคนที่เลวร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไร เศษส่วนของความดีเจือปนเลยแม้แต่น้อย พอศาลตัดสินแล้วผมออกมาอยู่ตรงกลางทุกคนก็ถล่มด่าผมว่าไอ้น้องเลวไม่เข้าข้างผู้สูญเสีย แน่ใจเหรอคะว่าเขาเริ่มด่าคุณหลังจากศาลตัดสินแล้ว เขาเริ่มด่าคุณตั้งแต่คุณบิดเบือนข้อเท็จจริงและเขาไม่เห็นด้วย หลายคนเริ่มถามคุณว่าจริงหรือไหล น้องถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไหล เด็กถูกศพเอาไปแช่แข็งก่อนอย่างนั้นจริงหรือไหล เขาเริ่มตั้งคำถามกับคุณตั้งแต่นั้นยอดวิวของคุณลดลงตั้งแต่โดนฉันท้วงติงว่าหยุดพูดเถอะเรื่องนี้ ตั้งแต่คุณออกมาแหกกี่ฉันแล้วมันก่อนคำพิพากษานะ ที่ฉันเข้าไปถามไปบอกคุณว่าด้วยความเคารพนะหยุดพูดเถอะ ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ผลชันสูตรมันไม่เป็นแบบนี้คุณโกรธ อย่างเรียกว่าเหมือนกับคิดว่าฉันจะต้องเห็นแก่หน้าคุณเห็นแก่หน้าแม่คุณฉันฝากเตือนไปตั้งหลายครั้ง แต่แม่คุณไปบอกคนอื่นว่าฉันไม่ให้เกียรติสายข่าวถามว่าไอ้แต่เป็นสายข่าวเหี้ยอะไรคะ มีแต่อีก้อยมาคอยถามคุณลันค่ะวันนี้ให้นะแต่พูดเรื่องอะไรดี สิ่งที่สายข่าวที่ให้มาก็คือเรื่องเก่าๆเรื่องเยี่ยวกลางบ้านเรื่องอะไรพวกนี้ซึ่งเขาไม่ได้เอามาให้ดิฉันให้ดิฉันพูดแต่เขาพูดทำคอนเทนต์ของตัวเองก่อนแล้วเราก็เลยได้รู้จากปากเขาเท่านั้นเอง สิ่งที่ให้มา นอกเหนือไปจากการให้ในไลฟ์มีภาพสองภาพหนึ่งเป็นภาพรถไอ้พวยพยายามจะหลอกให้ดิฉันเข้าใจว่าเป็นภาพรถไอ้พวยที่เขาจับได้ ในวันในช่วงเกิดคดีก่อนจะพบศพเพื่อที่จะให้คนมองว่าไอ้พวยแอบขึ้นเขา พอดิฉันเค้นเค้นเข้าถึงได้ยอมรับว่ามันหลังจากนั้น ถ้าดิฉันไม่เค้นถามเอาความจริง พูดออกไปโป้งๆว่านี่ไงมีคนจับได้มึงขึ้นเขาเห็นไหม มึงแอบเอารถไปจอดนี่มันขึ้นขึ้นเขาแน่ๆก่อนที่จะพบศพน้องซวยไหมคะ แต่ดิฉันไม่ได้เป็นคนทำงานชุ่ยๆแบบนั้นได้รูปได้อะไรมาแล้วจะเนื้อเต้นรีบพูดไม่ดิฉันต้องถามค่ะแบบเดียวกันกับ อีน้องเอที่เอาบัญชีไอ้ป่วยมาให้แล้วก็บอกดิฉันว่ามีเงินหมุนเวียนเข้าไปเป็นสิบล้านดิฉันบอกว่าขอดูหน่อย ขอดูหน่อยพวกนี้พอเค้นเอาความจริงแล้ว มันไม่เป็นไปอย่างที่พยายามจะทำให้เราเข้าใจ ไอ้ไหลบอกว่าพอศาลตัดสินแล้วมันออกมายืนอยู่ตรงกลางทุกคนก็มาถล่มด่ามัน มึงคิดดูให้ดีๆ ก่อนศาลจะตัดสินมึงด่าทออะไรผู้สูญเสียที่เขาด่าว่ามึงเป็นน้องเลวไม่เกี่ยวกับเรื่องคดีเลยมึงจะไปยืนอยู่ฝั่งไหนเรื่องของมึง แต่ที่มึงเอาผู้สูญเสียมาด่ามาทวงนั่นมาทวงนี่ มานั่งพูดว่ากูรู้ว่าลูกมึงตาย มานั่งพูดอย่างเนี้ยแล้วก็นั่งพูดว่าแล้วมึงไปทำอะไรเขาโกรธเขาถึงฆ่าลูกมึง เพราะทั้งคุณทั้งอีต่วยทั้งไอ้เสริม ออกมาด่าผู้สูญเสียพากันด่าผู้สูญเสียลากเอาแม่ออกมานินทาลูกสาวตัวเองอีกเนี่ย เขาถึงด่าคุณ ในส่วนของฉัน ฉันแย้งคุณในเรื่องข้อเท็จจริง คุณไม่ยอมฟังคุณก็เริ่มด่าฉัน ทำไมฉันต้องรอให้คุณนั่งปล่อยให้คุณด่าอยู่ต้องเห็นแก่อีก้อย อีดอกนี่เหรอคะถามหน่อย ผู้หญิงที่แล่นไปเสี้ยมหลังบ้านทุกคนบิดเบือนทุกอย่าง อย่าบอกว่าไม่บิดเบือนอีก้อยเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูไปฟังต่อค่ะ
แล้วหนักเข้าคืออะไรรู้ไหมหนักเข้าหนักเข้าคือ อียาน มีปัญหากับอียานนี่แหละ มีปัญหากับอียาน คือผมต้องบอกได้ว่า เวลาผมคุยตั้งแต่สองสามปีไปผมก็คุยกับ ก็คุยกับแม่ก็คือกับแม่ตาเพชรนี่แหละ อืมพอ พออียานเข้าเข้าหาผู้สูญเสียได้พออียานเข้าหาผู้สูญเสียได้เนี่ย ก็คิดว่าตัวเองตัวเองแน่ละตัวเองเข้าถึงเขาได้แล้วว่าจะได้ข้อมูลนั่นนี่ กะว่าจะดึงแมวตาเพชรไปเป็นเพื่อนด้วยเหมือนเดิมแล้วก็จะเขี่ยหน้าแต่ทิ้ง ให้มันเป็นหมาหัวเน่า เพราะมันเคยบอกว่ามันจะทำลายผมให้ได้อียานมันบอกว่ามันจะทำลายผมให้ได้มันจะเหยียบผมให้จมดินให้ได้
ไปบอกกับใครคะบอกกับอีก้อยเหรออีก้อยบอกคุณอย่างนั้นเหรอ ดิฉันไม่ค่อยแน่ใจว่าเคยพูดไหมว่าจะเหยียบคุณให้ได้แต่ดิฉันตั้งใจว่าตาต่อตาฟันต่อฟันค่ะแบบที่ทำกับไอ้โพยนั่นแหละและตอนนี้มึงจมดินหรือยังไอ้ไหล มึงดูยอดวิวมึงสิ ยอดสับมึงขนาดนั้นและยอดวิวเท่าไหร่ไม่เรียกว่าจมดินเหรอ คบค้าสมาคมได้แต่คนชั้นต่ำอย่างอีดอกกระทือพัทยาไอ้ป่าช่างแม่งอีนางมารร้าย ไอ้ขาหมู คบค้าสมาคมได้กับพวกชั้นต่ำแบบนี้เท่านั้น คบได้แต่กับอีก้อย มึงว่าไงนะ พอดิฉันเข้าถึงสาวิตรี ก็จะถีบหัวไอ้ไหลออกเพราะได้ข้อมูลจากสาวิตรีแล้ว ฉันกับสาวิตรีเพิ่งมีไลน์กันไม่นานอีก้อยรู้ดีว่าฉันไม่เคยมีหลังบ้านอะไรกับสาวิตรี ก่อนหน้าที่จะ ไปฟังคำพิพากษาอะไรนั่นฉันจะช่วยค่าน้ำมันสาวิตรียังต้องผ่านอีก้อยเลย ฉันไม่มีไลน์ไม่เคยคุยหลังบ้านกับสาวิตรีไม่เคยเรียกร้องไม่เคยไปขออะไร จนกระทั่งเพิ่งมามีตอนช่วงที่จะขอให้สาวิตรีเป็นสะพานบุญนั่นแหละ ถึงได้มีใคร อีกคนหนึ่งส่ง ไลน์สาวิตรีมาให้ฉันก็ยังไม่ได้คุยจะคุยเฉพาะเป็นเรื่องงานเรื่องสะพานบุญเรื่องอื่นฉันไม่รบกวน ฉันไม่ขอ ไม่ได้ถาม เพราะรู้ว่าเขาไม่อยากเล่า เคยถามครั้งหนึ่งคำถามที่ฝากอีก้อยไปถามสาวิตรีคือ มีชื่อหมอดิวในพยานผู้เชี่ยวชาญไหม ถ้าอีก้อยไม่ตอแหลนะคะ ตอบมาดิฉันเคยถามครั้งหนึ่งตรงนี้ ที่เหลือเวลาถามเคยฝากถาม อีต่ายว่า อีเถิกเคยเล่าให้ฟังไหมตอนตั้งท้องลูกมันว่ามันฝันเห็นพญางูขาว แค่นั้นค่ะ ส่วนกับคุณในเฉพาะบางเรื่องที่สงสัยในเรื่องที่คุณเล่ามาดิฉันฟังแล้วงงตกลงมันยังไงกันแน่ ก่อนที่จะพูดและจะวิเคราะห์ได้ต้องรู้ว่านี่มันคือจริงหรือไม่จริง พูดไปพูดมากลายเป็นโอ้ไอสันขวาน ไม่ได้มีอะไรเลยอุ้ยมึงโดนแน่คลิปในรถเดี๋ยวตำรวจเอาขึ้นมึงตายแน่นอนอยู่แล้วคลิปในรถมันก็ไม่มี แค่ตำรวจมาถามว่า คำนี้แปลว่าอะไรไอ้นี่ก็มโนแจ่มเล่าไปเรื่อยกูรู้กูรู้เต็มคาราเบลแต่จริงๆแล้วกลวงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้การที่บอกว่าพอฉันเข้าหาสาวิตรีได้ปุ๊บ ก็คิดจะถีบหัวไอ้ไหลออกไป แล้วจะดึงเอาก้อยไปด้วยบอกตรงๆนะคะ เอาอีก้อยไปเนี่ยเป็นภาระค่ะก้อยไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับดิฉันเลยนะคะมีความนับถือเชื่อใจกัน ทำงานด้วยกันใช่แต่ไม่ได้จำเป็นถึงขนาดจะต้องไปบังคับให้ก้อยเลือกว่าก้อยมีค่าก้อยไม่ได้มีค่าขนาดนั้นสวะค่ะ อีก้อยสุพรรณีเนี่ยสวะค่ะ ไม่ได้มีค่าอะไรกับดิฉันเลยที่จะต้องไปบีบบังคับให้ก้อยเลือกระหว่างฉันกับไอ้แต่ ถ้าก้อยไปเล่าแบบนั้นแปลว่าก้อยตอแหล ก้อยเสียม วันนี้คุณพูดเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะฉันแค่แกล้งหยอกว่า ลูกสาวฉันไปขึ้นศาลคุณบอกว่าอียานมึงรู้ได้ยังไงมึงไปนั่งในศาลเหรอ ฉันก็เลยเยาะเย้ยคุณว่าแล้วมึงเป็นพยานเนี่ยมีชื่อเป็นพยานมึงได้ขึ้นศาลไหมแต่มึงอย่าลืมสิกูจะรู้เรื่องในศาล ไม่ได้เชียวหรือก็ในเมื่อลูกสาวของกูไปนั่งในศาลทุกนัดเท่านี้แล้วโอ้โหเอาไปผูกเรื่องดิ้นนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันได้ข้อมูลฉันได้ข้อมูลจากสาวิตรีพร้อมๆกับที่ช่องอื่นได้คือไปฟังจากที่สาวิตรีเล่าในไลฟ์สดค่ะ ไปฟังที่สาวิตรีเล่าในไลฟ์สด ก้อยรู้ดีว่าฉันทำงานอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยหวยสามสิบล้านฉันไม่ไปเฟ้นไปยกเว้นว่ามีข้อมูลอะไรขึ้นมาแล้วบางอย่างไม่แน่ใจต้องไปถามต้นตอว่าใช่ไหมถึงจะไปถามแต่จะไปถามให้เล่าเล่ามาสิวันนี้เธอไปทำอะไรไปตามจิกเหมือนตามจิกเท่านั้นไม่ใช่วิสัยฉันค่ะ เรื่องพัทยาก็เป็นจุดพิสูจน์มาให้แล้วว่าไม่ใช่ฉันที่เป็นคนตามจิก แล้วเรื่องนี้อีก คุณบอกว่าฉันบีบบังคับฉันจะเอาก้อยไปด้วยจะย้ายไปอยู่กับสาวิตรีและถีบหัวคุณออก ฉันบีบบังคับก้อยเดี๋ยวดิฉันจะให้ดู แชทไลน์ครั้งสุดท้ายที่ฉันบอกลาก้อย ก้อยมาตอบอะไรฉันยังไม่รู้เลยนะคะเพราะว่าฉัน บอกลาปุ๊บฉันกดบล็อกทันทีแล้วก็ไม่ได้เข้าไปดูอีกเลยก้อยเข้ามาตอบฉันได้รู้เพราะว่าก้อยเที่ยวเอาอันเนี้ยเนี่ยค่ะแคปไปส่งให้คนนู้นคนนี้ดู ว่าป้ายานบ้าไปแล้วกลายเป็นคนเห็นแก่เงินเห็นแก่ได้ด่านะแต่อย่างงู้นี้กลายเป็นบ้าอะไรได้จาก YouTube เขาเอาอันเนี้ย เดี๋ยวไปดูแชทกันก่อน เดี๋ยวขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะ มีอยู่วันหนึ่งไอ้ไหลเนี่ยขึ้นไลฟ์แล้วก็พูด ถึงดิฉันกับการทำงานของกลุ่มเยาะเย้ยถากถางการทำงานของกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนดิฉันไม่พอใจมากๆก็เลยเข้าไปในไลน์ที่คุยกันประจำกับอีก้อย ดิฉันบอกว่าหลันบล็อกพี่ก้อยนะคะรับไม่ได้กับสิ่งที่พี่ก้อยทำกับหลันพี่ก้อยพูดอะไรให้ณแต่ฟังถึงออกมาวิจารณ์หลันกับเรื่องกลุ่มแบบนั้น ฉัน แชทอันนี้ไปเสร็จปุ๊บก็กดบล็อกทันที แล้วก็เลยไม่ได้ดูว่าได้รู้ว่าเขาตอบอะไรมา นางก้อยมาตอบอย่างนี้ค่ะได้รู้เพราะว่าอีก้อยเนี่ยเป็นคนดิฉันไม่เคยแคปอะไรอย่างนี้ไปให้ใครดูนะคะแต่อีก้อยแคปค่ะ อีก้อยแคป เอามา แล้วก็เอาไปให้คนอื่นดูเอาไปให้แอดมินในกลุ่มดูเอาไปให้คนอื่นดู เขาตอบว่าพี่อ่านนานแล้วค่ะเห็นไหมคะอีก้อยเป็นแบบนี้ อ่านอะไรนานแล้วก็นิ่งอึ้งๆไปนู่นนี่ไปเงียบๆไป พี่อ่านนานแล้วค่ะแต่คิดว่าต้องไปฟังไลฟ์สดตอนเช้าอีกรอบ พี่ มากดหัวใจ ให้ เอฟ ซี ที่รู้จักเป็นพักๆเรื่องกลุ่มจะพูดทำไมแค่บอกนะแต่ว่าเวลาจะพูดจะทะเลาะกับใครพูดให้เคลียร์ๆเพราะพี่ฟังคุณหลัน ย้อน หลังช่วงนี้มีคำว่าใครเสี้ยมใครเป่าหูใครแปลงสารพี่ก็ไม่สบายใจหรอกค่ะแทบไม่ฟังใครด้วยซ้ำฟังแล้วมีแต่ความหดหู่ เพิ่งเห็นคุณหลันคอมเมนต์ว่าณแต่โกหกแล้วพี่สนับสนุนคุณหลัน คุณหลันรู้สึกสลดรู้สึกสังเวชพี่ก็ไม่ต่างกันหรอกค่ะยังไงพี่ก็เป็นคนนอก จนถึงเวลานี้ยังไม่ได้ฟังคุณหลันสักคลิป พี่ไม่มีช่องไม่มีอะไรผูกพัน บางทีทั้งวันก็ไม่เข้ากกอกเลยมีหน้าที่แอดมินก็ทำไป คุณหลันบล็อกพี่ตรงไหนยังไม่รู้เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาตอบมานะคะ นี่คือสิ่งที่เขาตอบมา ว่าเขาก็ไม่สบายใจเขาก็อย่างนู้นอย่างนี้ยังไม่รู้เลยค่ะ ทีนี้มันอย่างนี้ ในสิ่งที่เขาพูดเนี่ย อันนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าไม่มีอะไรเลยที่คุยกันแล้วดิฉันบังคับให้อีนี่ต้องเลือกข้างอย่างที่ไอ้ไหลพูดแต่สิ่งที่ดิฉันเชื่อว่าอีนี่เสี้ยมไอ้ไหลไปโกหกไอ้ไหลเพราะอะไร เพราะว่าสิ่งที่เขาไปคุยกับคนอื่น พอเริ่มมีปัญหากับดิฉันปุ๊บอีก้อยทำอะไรรู้ไหมคะ เข้าไปเจาะหลังไมค์กับในกลุ่มแอดมินไปหลอกให้น้องแอดมินคนหนึ่งไปเล่าให้ฟังว่า อีป้ายานมันนู่นนั่นนี่มันบ้าเงินมันจะล้มนะแต่มันอย่างนู้นอย่างนี้มันประสาทไปแล้วไม่เหมือนเดิมพยายามใจหลอกล่อให้เขาพูดอะไรเอออด้วยสักหน่อย พอสักเขาเอออแล้วอะไรอย่างนี้ปุ๊บ อีก้อยก็แคปค่ะแคปที่คุยกับน้องแอดมินนะคะแล้วก็เอาอันเนี้ยที่คุยกับดิฉันเนี่ยเอาไปให้อีกคนหนึ่งดูว่านี่เห็นไหมกลุ่มแอดมินไม่มีใครเอาป้ายานแล้ว เขาก็มองว่าป้ายานเนี่ยตอนนี้นิสัยไม่ดีป้ายานเห็นแก่เงิน อีก้อยก็เอาทุกอย่างที่คุยกับน้องแอดมินเอาไปให้อีกคนนึงดู แล้วก็ซิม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 ว่าป้ายานเป็นอย่างนั้นป้ายานเป็นอย่างนี้ลองคิดดูป้ายานนั่นป้ายานโน่นนั่นนี่ ไม่มีใครกล้าบอกดิฉันเลย จริงๆค่ะ กระทั่งน้องแอดมินจนกระทั่งเรื่องมันหนักขึ้นจนน้องเขาเริ่มเห็นว่าป้าไม่ใช่คนแบบนั้นเขาถึงได้ถามว่าป้าคะเกิดอะไรขึ้นเพราะดิฉันไม่อยากกวนแอดมินไม่อยากกวนเพื่อนไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังแต่อีก้อยไปทะเลทัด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 แคปนู่นแคปนี่ไปให้เขาดูกัน นี่คือการเสี้ยมให้แอดมินมองดิฉันเป็นอีกอย่างหนึ่งดิฉันถึงเชื่อว่า และอีก้อยบอกว่า แค่ป้ายานไม่ให้เกียรติคนให้ข่าวบอกว่าข่าวที่เขาเอามาให้ไร้สาระมันจะไม่ไร้สาระได้ยังไงคะไอชิบหาย มานั่งพูดว่า น้องถูกล่วงละเมิดทางเพศ เด็กตายบนรถมีการเอาศพไปแช่แข็ง นั่งพูดบ้าบอคอแตกเรื่องนี้ยายรู้เป็นคนแรกเลยไอ้นี่เป็นฆาตกรเพราะยายถามหลานหลานเล่าหมดเรื่องแบบนี้มันไร้สาระดิฉันเตือนตั้งกี่ทีแล้วว่าไม่ควรพูด แต่กลายเป็นดิฉันไม่ให้เกียรติสายข่าวสายข่าวเหี้ยเล่าเล่าเหี้ยเล่าหาอะไรมาเราต้องเชื่อตามเหรอคะ คุณน่าจะเห็นความจริงใจว่าอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลดิฉันก็ติง ดิฉันก็ติง แล้วเนี่ยแหละเพราะการกระทำของอีก้อยเป็นอย่างนี้ คุยหลังไมค์กับทุกคนเล่านั่นเล่านี่แคปนู่นแคปนี่เอาไปให้ แฮ็กเอาเฟซคืนไปได้แล้วก็พยายามจะเอาแชทของดิฉันออกมาเพื่อที่จะมาประจานดิฉันไปเที่ยวบอกทุกคนว่าทนายไม่เอาดิฉันแล้วแต่ดันไปเห็นว่าดิฉันกับมือขวาของทนายน้องเบียร์เนี่ยตอนที่ตั้มมีปัญหาหนักๆคดีเกี่ยวกับชูวิทย์เนี่ยดิฉันทิ้ง YouTube โดดเข้าไปช่วยตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตหาข้อมูลหาทุกอย่างให้ ทำทุกอย่างให้เหมือนเก่าๆไม่มีผิด จนมันผ่านมาได้ตั้มถึงขอบคุณว่า ไม่ว่าป้าจะยุ่งยังไงถ้าผมเดือดร้อนป้าอยู่ตรงนี้เสมอ เราไม่ได้คุยกันทุกวันจริงค่ะดิฉันไม่ต้องการที่จะรบกวนทนายตั้มงานเขามีเยอะชีวิตครอบครัวเขาก็มีจะไปตะแง้วตะแง้วเขาอยู่ทำไม มีปัญหามีเรื่องมีคำถามข้อกฎหมายถึงจะเข้าไปถาม ถึงจะคุยกันตอนนี้มันไม่เหมือนก่อนไม่เหมือนตอนหวยสามสิบล้านที่ตั้มมีปัญหามากมายก่ายกอง เราคุยกันประจำทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ตอนนี้เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วดิฉันจะไปกวนตั้มทำไมล่ะจริงไหมคะ อีนี่เอาไปพูด นั่นโน่นนี่แต่พอไปเห็นแชทแล้วก็อึ้ง พอไปเห็นแชทแล้วก็อึ้งเพราะว่าไม่ได้มีเฉพาะแค่มือขวาของตั้มที่มาคุยกับดิฉันยามตั้มมีปัญหามันมีคนอื่นที่สำคัญสำคัญสำหรับตั้มอีก เขาถึง ได้อึ้งอยู่ในใจว่าดิฉัน ดิฉันไม่ได้เป็นเสาหลักในเรื่องอื่นแต่เป็นกำลังใจ ให้ตั้มอยู่เสมอมา โดยที่คนพวกเนี้ย เอาไปบิดเบือนเอาไปพูดเพราะว่าอะไรพวกนั้นเชื่อเพราะอะไรเพราะอีก้อยเป็นคนพูดค่ะ อีก้อยอ้างว่าบ้านอยู่ใกล้ๆสำนักงานทนายตั้มเดี๋ยวจะไปบอกจะไปฟ้องเดี๋ยวมึงจะไปทำคลิปเมื่อไหร่มึงจะทำละอีหอยดอก
โดยที่มาดึงแมวตาเพชรไปอยู่กับเขา ผมก็บอกตรงนะ ถ้าผมไม่มีแม่เนี่ย ผมเรียบร้อยแล้ว ถ้าผมไม่มีแมวตาเพชรก็คือ ผมก็คงไม่ทำ YouTube แล้วผมก็คงไม่ได้ทำยังไง คือมันไม่มีใคร มันไม่มีใครช่วย
นั่นไงรู้จักบุญคุณแมวตาเพชร ถ้าไม่มีแมวตาเพชรผมก็เรียบร้อยถ้าไม่มีแมวตาเพชรผมก็อดแดกไม่ได้ แดกหมูกระทะไม่ได้กินจิ้มจุ่มไม่ได้กินซอยจุ ถ้าไม่มีแมวตาเพชรนี่แย่เลยก่อนหน้านั้นตอนที่ทำอะไรมาเนี่ย มีแมวตาเพชรหรือเปล่า ตอนที่ด่าไอ้พวย ตอนตอนไปอยู่กับไอ้พวยนั่นนั่นมีแมวตาเพชรแล้วเหรอหรือยังไง ก่อนหน้านั้นเนี่ย ทำไมทำมาได้โอ้นี่ถ้าไม่มีแมวตาเพชรแล้วแย่เลย ถ้าไม่มีแมวตาเพชรก็อดอยากใช่ไหมคงไม่ทำ YouTube แล้วโอ้โห แมวตาเพชรนี่เป็นตัวเด็ดตัวตึงขนาดนั้นถ้ารู้จักบุญคุณเขาว่าแมวตาเพชรเป็นตัวเด็ดตัวตึงนะ ก็อย่าเผลอไปแหกกี่เขาล่ะเวลาเขาพิมพ์ผิดพิมพ์พลาดก็สงสารเขาบ้างเขาแก่แล้ว ตัวก็อ้วนๆตุ๊ๆตะๆขาสั้นๆกว่าจะกวยมาคอมเมนต์แย่งกับอีดอกกระทือคอมเมนต์ได้อีดอกกระทือมันก็ไวกว่านี่ใช่ไหมตัวเองนี่โอ้โห เพราะว่ากลัวถูกยึดช่อง กลัวว่าสักวันหนึ่งไอ้ไหลอาจจะยกประแจให้นางโรสเวลาที่มันจ่ายเงินให้อะไรเยอะๆอาจจะโอ้โหถ้าได้ประแจแล้วก็จะปลื้ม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 กลัวใช่ไหม เพราะฉะนั้นสำนึกบุญคุณเขาไว้ดีๆอย่าไปแหกกี่เขานะ
มันไม่มีใครช่วย <coughs> จะไปขึ้นศาลจะไปสู้คดีความไปนั่นไปนี่เหรอถ้าไม่มีแม่เนี่ยเรียบร้อย อืม
ทำไมคะจะไปขึ้นศาลไปสู้คดีถ้าไม่มีแม่ได้เรียบร้อยเลย ถ้าไม่มีแม่เนี่ยไปขึ้นศาลไม่ได้คือทุกวันนี้ที่ไปขึ้นศาลคือแม่ขึ้นเอ่อขี่หลังแม่ไปขึ้นศาลหรือยังไง ถ้าไม่มีแม่เรียบร้อยเลย ไม่มีเงินค่าน้ำมันไปศาลไม่มีเงินค่าจ้างทนาย เพราะฉะนั้นอย่างที่พระอาจารย์พลบอกนั่นแหละ ว่าอีนางโจรที่เปให้นะเปจนหมดตัวแน่นอน เงินหมดบัญชีแน่นอนค่ะตอนนี้มาดูโอ้โห แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เปมาหน่อยงวดรถไม่ไหวแล้ว งวดรถไม่ได้แล้วแม่
อันนี้บอกตรงๆ แล้วถึงวันนี้ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีแม่ก็ ไม่มีไม่มีมานั่งแบงแบงแบงตรงนี้หรอก คงเลิกคงเลิกที่จะมานั้นก็ไปอาจจะไปถ่ายนกหนูปูปีก ทีนี้ <coughs> จากนั้นมาจากนั้นมาเนี่ย อียานพอดึงยานเนี่ยพอดึง ดึงแม่ไปไม่ได้เพราะถ้าดึงแม่ไปก็คือผมอยู่ไม่ได้แน่นอนคือผมไปต่อไม่ได้ จากนั้นเขาก็ถาม คอมเมนต์แชทถามนะครับแชทถามแม่ทางไลน์ว่า แม่จะไปอยู่กับยานหรือจะคือจะเลือกใครอ่ะให้แมวตาเพชรเลือกใคร ระหว่างอียาน ที่คบกันมาหกปี กับ กับน้าแต่ ไอ้ลูกนอกไส้เนี่ย ก็เป็นการตัดสินใจของเขา
เรื่องที่ ไอ้ไหล นะคะเรื่องที่คุณพูดบอกว่าจากนั้นดิฉันก็แชทถามอีก้อย ว่าจะเลือกใคร ระหว่างฉันกับไอ้ไหล แชทถามทางไลน์เรื่องนี้คุณพูดเองหรืออีก้อยเล่า ต้องถามอย่างนี้ค่ะเพราะว่า คุณอาจจะพูดขึ้นมาเองก็ได้อีก้อยไม่ได้เล่า อันนี้อีก้อยคงต้องตอบนะคะว่าได้ไปเล่ากับไอ้ไหลอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าไปเล่ากับไอ้ไหลแบบนี้ก็คืออีก้อยตอแหล ถ้าไม่ได้เล่าก็คือไอ้ไหลตอแหลเพราะว่านี่คือแชทสุดท้ายที่เราคุยกันจำได้ไหม fucking ก้อย แล้วกูก็บล็อกมึง อ่ะดูกันอีกทีหนึ่งค่ะเอาให้เต็มตานี่คือครั้งสุดท้ายที่เราคุยกัน เขาเป็นคนแคปมาดิฉันไม่ได้ได้แคปดิฉันได้อันนี้มาเพราะว่าเขาแคปไว้แล้วก็เที่ยวร่อนส่งให้คนนั้นคนนี้เดชะบุญจริงๆที่อีก้อยสันดานมันเป็นแบบนี้เลยฉันเลยมีหลักฐานว่ากูกับมึงไม่เคยคุยกัน เรื่องอื่นไอ้เรื่องที่ว่าให้เลือกเนี่ยนี่คือครั้งสุดท้ายค่ะมีตรงไหนบ้างคะที่ดิฉันถามบอกอีก้อยบังคับให้อีก้อยมึงต้องเลือกกูนะอีก้อยมึงต้องทิ้งไอ้ไหลนะมึงต้องมาอยู่กับกูเดี๋ยวกูพามึงไปอยู่กับสาวิตรีมีตรงไหนคะที่ไอ้ไหลนั่งพูดไอ้ไหล เมื่อไหร่จะรู้ว่าการพูดอะไรต้องเป็นเรื่องข้อเท็จจริงและมีหลักฐานยืนยันซีดีมึงเนี่ยสี่ปีมาแล้ว เคยมีใครได้เห็นไหมอวดอยู่แต่ว่า แม่กูได้เห็นแม่กูได้เห็นก็อีก้อยมันเป็นคนตอแหลอย่างนี้ ใครจะเชื่อมันต่อให้อีก้อยมันบอกกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว อีก้อยมึงเห็นอะไรเห็นหำไอ้ไหลเหรอไอ้ที่เห็นแล้วเนี่ยออกมาพูดสิ ก้อยออกมาพูดสิว่าก้อยเป็นคนบอกไอ้ไหลหรือไอ้ไหลตอแหลตกลงระหว่างอีแม่กำมะลอกับไอ้ลูกเวนตะไลใครตอแหล
เออทำไมเป็นการตัดสินใจของเขาคือ ยานน่ะ ด่ายาย ด่ายายด่าครอบครัวโน่นนี่แล้วก็เหยียบเหยียบหัวคนอื่นขึ้นมา ด้วยเหตุผลต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นคือ มึงทำมึงทำเยอะเกินไปกับครอบครัวเนี้ย อืม แม่ก็เลยเลือกที่จะมาอยู่อยู่กับครอบครัวผม ความผูกพันน่ะ ความผูกพันมันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่คุยกับผมนะ ความผูกพันของครอบครัว ครอบครัวน้าแตเนี่ย รู้จักครอบครัวของแม่อย่างดี ก็รู้จักกันเห็นหน้าเห็นตาพูดคุยกัน แต่สำหรับอียานน่ะ มึงอยู่แต่ในห้องแคบๆ อยู่อยู่แต่โลกโลกจิตของมึงอ่ะ อืม แต่นั้นมาแม่ไม่ไม่เลือกเขา แม่เลือกที่จะอยู่อยู่กับครอบครัว อยู่กับอยู่กับผมก็ ก็โกรธ พอโกรธแล้วเนี่ย มันไม่อยู่เฉยๆอีเนี่ย หาเรื่อง หาเรื่องด่า ด่าน้าแต่ด่าคนอยู่ในครอบครัวด่า พักๆหนึ่งช่วงหนึ่งอ่ะเลิกด่าเลิกด่าลุงพลป้าแตน
คุณคิดว่าต้องเห็นหน้าค่าตากันมันถึงจะผูกพันกันได้หรอคะ แอดมินในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ดิฉันยังไม่เคย เจอใครตัวเป็นๆนะคะ แต่เรารักและเราผูกพันกัน วันนี้คนพวกนั้นแม้ว่าอีก้อยจะเข้าไปเสี่ยมยังไง เขาเลือกฉันค่ะ เขาไม่เลือกอีก้อย อีก้อยที่เขาเคยเห็นหน้าค่าตา เขาไม่เลือกอีก้อย เพราะเขาเห็นหน้าค่าตาเห็นสันดานอีก้อย เขาถึงไม่เอามัน ในขณะที่ดิฉันกับทนายตั้มเราเห็นหน้ากันครั้งเดียว ดิฉันยังเป็นป้าของทนายตั้มมาได้จนทุกวันนี้ อีก้อยพยายามให้ดิฉันเสนอชื่อมัน เข้าไปใกล้ชิดทนายตั้ม ทนายตั้มพูดคำเดียวว่า ผมขอมีป้าคนเดียวพอครับ เจ็บไหมล่ะอีก้อย ตรงนี้ใช่ไหมที่ทำให้อีก้อยผูกใจเจ็บ จะต้องทำลายดิฉันให้ได้ เป็นป้าไม่ได้เลยอยากมาเป็นแม่ไอ้แต่แทน แต่ขอโทษนะ ระดับบุคลากรมันต่างกันระดับทนายตั้ม เป็นป้าทนายตั้มไม่ได้เลยต้องยอมลดตัวมาเป็นแม่ของไอ้สถุนไอ้ไหลแทนใช่ไหม แน่นอนคุณรู้จักมักจีกันดีถึงขนาดให้ตาชาญกับยายสมควรไปสู่ขอเป็นเท่าแก่ไปสู่ขอ ผู้หญิงให้ลูกชายแล้วเป็นไงล่ะ ชีวิตคู่ราบรื่นดีไหมลูกชายก้อยน่ะ <laughs> คนจะเป็นเท่าแก่ไปสู่ขอได้มันควรจะเป็นคนที่มีชีวิตคู่ สวยหรูอะไรงดงามหน่อยไม่ใช่คู่ที่ถ่ายคลิปแล้วก็แล่นมาตบกัน ดิฉันว่าพ่อแม่ฝ่ายหญิงก็เห็น คนนี้เหรอเป็นเท่าแก่ไม่ตายเคยเห็นคลิป ผัวเนี่ย ถือกล้องไปด่ากับเมียเมียก็ยกตูดให้ผัวอยู่โอ้โห ออกไปทั่วโลกยอดวิวไม่รู้กี่แสนจะล้านแล้วมั้ง <laughs> ดวงมันถึงไม่ค่อยดีชีวิตคู่มันถึงไปไม่รอดหรือเปล่า แต่ ที่คุณพยายามบอกว่าดิฉันด่า ยายด่ายายสมควรด่าทุกคนในครอบครัวยังมี เอามาสักประโยคหนึ่งดิฉันเคยด่ายายสมควร ครั้งหนึ่ง ยกมือไหว้ไปแล้วที่เหลือด่าไหม ถ้าคุณยังใช้คำว่าวิพากษ์วิจารณ์ แล้วแปลความหมายว่าด่านั่นคือคุณเป็นคนสถุนคุณวิพากษ์วิจารณ์ใครไม่เป็นคุณเป็นแต่ด่าคุณเป็นแต่เรื่องหยาบคาย ฉันวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของยายสมควร คนเป็นแม่เอาลูกตัวเองออกมานั่งนินทาออกสื่อแบบนี้ มีแต่แม่สารเลวเท่านั้นแหละค่ะที่จะทำได้ มีแต่แม่ชาติชั่วเท่านั้นที่จะทำได้ฉันไม่ได้ด่ายายสมควรว่าสารเลวหรือชาติชั่วนะคะแต่ฉันเพียงแต่บอกว่าพฤติกรรมที่ยายสมควรทำกับลูกสาวคนรองหรือลูกสาวคนโตนั่นน่ะ แม่ดีๆเขาไม่ทำกัน ต้องชั่วชาติเลวทรามเท่านั้นถึงจะทำได้เข้าใจไหมคะ ถ้าคิดว่านี่คือคำด่า จะรับก็รับเอาไปกูไม่สาไร แต่เอาหลักฐานมาค่ะ ครอบครัวคุณทำไมเราจะวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ทำเหี้ยทำหาอะไรก็มาออกอยู่ในสื่อหมดเนี่ย จะขายทองจะตบจะตีกันจะวีนแตกจะหึงกันกลางไลฟ์สดมันก็ออกมาอยู่ในสื่อ ทำไมคนจะพูดไม่ได้ว่าครอบครัวนี้แม่งเป็นบ้าอะไรกันวะ มึงบ้ากันหรือเปล่า นี่เมื่อคุณเอาตัวเองออกมาขายเพราะอยากได้เงิน YouTube คุณก็ต้องยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นยายสมควรพอเขาเอาไมค์จ่อปากยายก็พูดจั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 ดยายก็ต้องยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ค่ะยาย รับมันให้ได้ถ้าจะออกมาช็อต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 กลางสื่อน่ะรับมันให้ได้เหมือนที่ฉันรับได้เวลาลูกยายแหกกี่ฉัน ด่าฉันฉันรับได้ เพราะฉะนั้นยายช็อตช็อต ยายก็ต้องรับให้ได้ค่ะ